บทสวดมนต์ทำวัตรเช้า สำหรับผู้ชาย สวดบูชาพระรัตนตรัย โยโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตัง สธัมมัง สสังฆัง อิเมหิ สักการเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโนภันเต ภควา สุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมาณสา อิเมสกการเร ทุกขตปันนาการภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีขรตัง หิตายะ สุขายะ คำกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ยะมัมหะโขมยังภควันตัง สรณังคตโย โนภควาสัทธา ยัสสะจะมยังภควโตธัมมัง โรเจมะอิเมหิ สักการเรหิตังภควันตัง สสัทธัมมัง สสาวกสังฆัง อภิปูชยามะ ปุพพภาคนมการ หันธมยังพุทธัสสะภควโต ปุพพภาคนมการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม พุทธาภิถุติ หันธมยัง พุทธาภิถุติงกโรมะเส โยโสตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกังสัสสะมณพรามณิง ปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวาปเวเทสิโยธัมมัง เทเสสิอาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณังปริโสสานกัลยาณังสาถัง สัพยัญชนะ เกวละปริปุณณังปริสุทธัง พมจริยังปกาเสสิตมหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควันตังศิรสานะมามิ กราบ ธัมมาภิถุติ หันธมยังธัมมาภิถุติงกโรมะเส โยโสสวาขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิรสานะมามิ กราบ สังฆาภิถุติ หันธมยังสังฆาภิถุติงกโรมะเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสานะมามิ กราบ รตนัตตยัปปนามคาถา หันธมยังรตนัตตยัปปนามคาถาโย เจวะสังเวควัตถุปริทีปกะปาทัจจะพนามเส พุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว โยจันตะสุทัพพระญาณโลจโน โลกัสสะปาปูปะกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยะตัสสะสัตถุโนโย มัคคะปากามตะเพทะพินนโก โลกุตโรโยจะตะทัฏฐทีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตะสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลปะหิโนอริโย สุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตะภิปูชเนยกังวัตถุตยัง วันทยตาภิสังคตังปุญญังมะยายังมะมะสัพพุปัทถวามะโหนตุเวตัสสะปภาวะสิทธิยา สังเวคะปริกิตตนะปาฐะ อิทะตถาคโตโลเกอุปันโน อรหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสีโต นิยยานิโก อุปสมิโก ปรินิพานิโก สัมโพธคามี สุขตัปปะเวทิโต มะยันตังธัมมังสุตวา เอวังชานามะชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา เสยยะถีทัง รูปูปาทานักขันโท เวทนูปาทานักขันโท สัญญูปาทานักขันโท สังขารูปาทานักขันโท วิญญาณูปาทานักขันโท เยสังปริญญายะทรมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุ อนุสาสนีพหุลาปวัตตติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจังสัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจา รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินนามหชาติยาชรามณะเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขตินนาทุกขปเรตาอเปวนามิมัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะอันตกิริยา ปัญญาเยถาติ จิระปรินิพพุตัมติตังภควันตังสรณังคตา ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ตัสสะภควโตสาสนังยะถาสติยะถาพลัง มนสิกะโรมะ อนุปติปัจฉามะสาสโนปฏิปัตติ อิมัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ สัพพปฏิทานคาถา กรวดน้ำระลึกพระคุณ หันธมยังสัพพปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญัสสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกะ เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐิวาอัญเยมัชฌะตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปปโปนตุเตสาสาสิชตังสุภา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ มาตาปิตุอุปัชฌานังอหังวันทามิ กราบ คุรุอุปัชฌายะอาจาริยคุณังอหังวันทามิ กราบ